นางนมคนเขาเห็นหยังครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขาเห็นอีหยังยุกยุกยักยักอยู่นั่นครับ
เดี๋ยวลูกแม่เขาไปใส่ก็ได้เนี่ย
แล้วเอาไปเบิ่งให้ผมเนี่ย
บ่เป็น
ยังว่านอนน้ำกันอยู่กับลูกบ้านนี้ตื่นขึ้นหาแม่บ่เห็นห้องกระเติกเบิกว่าผมเข่าเว้นพอดีมา
บ่ บ่เป็นแม่
เห็นตั้งแต่เขียนจดหมายไว้กับหนังสือ
เอาจดหมายไปจังไหนไปหามาสมองละติเดี๋ยวนี้ห้องน้ำ
หาเบอร์สุมองแล้วครับ
โอ้ยหาบ่เหมือนแล้วอยู่ในห้องน้ำเน็บอยู่ฝาก็บ่มี
ในครัวกับบ่มี
บ่ นั่นน่ะจดหมาย
เอา
มามาเอาจดหมายมาเอามาให้พ่อ
เอาพวง
เสด็จพี่
เอา
เอา
เสด็จพี่เพคะ
อันใดพวง
เกิดเรื่องใหญ่แล้วเสด็จพี่
เกิดเรื่องไงอย่างพวงโดนเนี่ย
อีหยังเรื่องไงหรอ
อ้าวคือวางสั่นเนาะเนาะ
อ่านเบิ่งเอาพวงไม่อยากเบาดอก
จดหมายแม่บุตรบา
เอาลูก
ใส่จดหมาย
พอขับจดหมายแม่บ่เป็นสีนี่ครับพอ
เอา
พอว่านั่งนมคน
ห่วย
เบิ่งดีล่ะ
นั้นเอาจดหมายไปแลกเปลี่ยนแท้ๆเลยครับพอ
นี่ลูก
มันบ่แม่น
มันบ่แม่นใบนี่ครับเอามาเดี๋ยวนี้
ใส่จดหมายอ่ะ
ก็นั่นได้จดหมายแหม่
เอาจดหมายแม่ผมมาเดี๋ยวนี้
ห่วยห่วยห่วย
บ่มี
ลูกเบิ้งด้วยลูกนี่
พอครับ
พอ
นี่ลายมือแม่บุษบายนี่นี่ลูก
ใส่ไรมึงโอ้ยพอ
พอครับพ่อแม่ดอกครับพอ
ลูกหล่าฟังพ่อก่อน ลูก แม่บุษบาของพวกเจ้านะ
พอ
แสดงว่าบ่อยู่น้ำพวกเจ้าอีหลีเนี่ย
พอครับผมอ่านบ่ออกครับพอ
เขียนจดหมายไว้เนี่ย
แต่
ฟังเด้อลูกเด้อ
ฟังสะก่อนพอศูนย์หลงไหลเขามั้ง
พ่อสิอ่านจดหมายให้ฟังลูก
ครับพอ
โอ้ยพ่อแม่เอ้ยบ่ายจดหมายเขามาจอง
เฮ้ยตรงสีจะใกล้เคียง
โอ้ยบ่ายจดหมายเขามาจอง เห็นเมียใจหน้าซองไล่มือน้องคือของผ่าน
แม่มันเนี่ยลายมือเมียใดบูบ่สังเกตเลยบาดเนี่ย
โอ้ยบุษบาเอ้ยความเปิดใน อยู่ในศาลทรมานผู้อ่านหูเสถียรหูเรื่องกิ่งได้นอ
ว่าจังไหนจดหมายน่ะนะพ่อให้ผมเบิ่งน้ำแน่น่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมียบ่เสือใจผัว หลงเมามั่วน้ำกามสิแล่นหนีตามสู่
โมเมนดอกครับ
เอาคือ
เอา
พอ
วางสั่น
เอาเอา
พอครับพี่แม่บ่เป็น
เนาะบัดนี้
ไปไงแล้วบาดเนี่ย
คนจังสั่นดอกครับพอ
สิขอหนีไก่อายไปหาสู้สู้ผู้ใหม
ตกใจแล้ว เอ่ อ
เอาคือวางสั่นไหนแล้ว
จังว่า
นั่งขอฝากลูกไว้ น้ำมวนอาย พี่พระองค์ ละนอนี่
พอครับมันบ่เป็นจดหมายแม่ดอกครับพอ
โธ่ บุษบา พี่พ่อคิดว่าฝันเลยว่าบุษบาจะเป็นคนจังสี่นะ ไอ้แล้ว
ครับผม
น้องหลา
ใส่บุษบาว่าบอกหักลูกหักหนานะแต่เป็นอย่างบุษบานะเขาเขียนไว้ว่าเขาเปิดเขาเบื่อเขานะ
ให้ผมเว้ากับเว้าถ้าเถอะเจ้าของจดหมายฉบับนี้เนี่ยมันใจดำมามาเห็นแมนบ่
กันนันติบุษบานะ
ผู้ที่มันเขียนเนี่ยหมาคักเลยมันเป็นแบบเนี่ยแมนบ่พอ
กันนันติแต่แล้ว
โอ้ยเว้ามาผมจะเต้นเหยียบหนามันบุญที่มันเขียนจดหมายเนี่ย
ก็มันสัวสมาเนี่ยบุษบานะ
โอ้โจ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 
แล้ว
ว่าน่าจะเป็นแบบนี้เลย
ลูกเอ้ย
ครับพอ
นั่นมันลายมือของแม่พวกเจ้าอีหลี แม่นะเขาไม่ได้หักได้มักพวกเจ้าจากน้อยเลยลูก
พอครับลูกบ่อยากเสือ
ถ้าหากเขาหักเขาสิหนีไปอย่างลูก
เฮ้ยกูจะมันสั่งเขา
กุหลาบทองสมป่องพันทอง เมื่อแม่เจ้าต้องการจังสันกับปล่อยเขาไป ลูกเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ แม่ไปแม่ยั่งลูก เดี๋ยวนี้พวกเจ้านะมีแม่พวงพยอมคนใหม่
เอาเอาเอาสี่ละ
พวง
พ่อครับ
มาพี่เร็ว
นี่แหละทอง ฟังลุงสิบอกให้ฟังเดี๋ยวนี้พอตัวหลงไหลเขาย่างเดี๋ยวแต่งแต่จดหมายของผู้อื่นก็ยังว่าของเมียเจ้าของเอา
ไม่นั่นแล้วครับ
แล้ว
ตามความเพิ่นก็
ไปเบ้าหยังกับหลานเขาเลย
เอาผมมาเจ้าของจดหมายฉบับนี้มันชั่วให้มันไป
กลับปล่อยมันไปดิ
แม่น่ะมันไปแล้ว
ไป
พระองค์ ไล่หนีเลยเพคะอำมาตย์เท่าๆจะจิต บ่หูจากความอีหยัง
เดี๋ยวก่อนแม่ป้าเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกหล่าเอ้ย
ครับพ่อ
เมื่อแม่บุษบาเขาไปแล้วกับปล่อยเขาไปซะลูกเอ้ยเมื่อแม่เขาไปแล้วแม่ไปแล้วก็แม่อยู่เดี๋ยวนี้นะแม่พวงพยอมกะหักพวกเจ้าคือเก่านั่นล่ะลูก
พ่อครับ
หืม
บ่สามารถมีผู้ใดมาแทนที่แม่ได้ดอกครับพ่อู
ล กบ่แทนที่กะเช็ดจังไดล่ะลูกกับแม่บุษบาเขาไปแล้วนะ
น้องหลา
แต่เขาหักพวกเจ้านะเขาก็ต้องอยู่กับพวกเจ้าติลูก
แม่เฮาอยู่ไส
แม่นแล้วพระองค์
พ่อครับ
ฟังเสด็จพ่อเพคะ
พาหมู่ผมนำหาแม่นะครับพ่อ
อ้าวบ่ต้องดอกลูกบ่ไปดอกลูกแม่เจ้าน่ะเดี๋ยวนี้น่ะแลนน้ำสู้ได้น้ำเบาแล้วเดี๋ยวนี้
เอาให้ผมบอกเองพอโอ
แม่บดีปล่อยไปเพ้คะ
ยจังสี่ล่ะเพิ่นว่าเออบ่มีความสามารถศาสตร์หมาเลย
ไม่ปากคานี่มานั่นตายแต่สุ
เอาสี่ซาองค์ไทยเอ้ย
จังไดครับไปแล้ว
แม่ผู้เพิ่นไปกับเพิ่นไปแล้วเดี๋ยวที่หลังจังขีดใหม่เอาไว้สะก่อนเอาน้ำคุณไว้ในเอาน้ำใสไว้นอกเพิ่นบอกเอิ้นแม่ก็เอิ้นไปสะก่อนเพียงอยู่ในใจบุ้งเดียว
อดเอาสักก่อนบักครับไปแล้ว
ที่ไปบอกอีหยังกับเจ้าของจดหมายอีลำยองตัวนี้อีดองเรา
เอาเสียความผู้เฒ่าเพิ่นว่าล่ะเอ้ย
แล้ว
ดองยา
เอาจังสั่นก็ได้ครับ
เจ้าของจดหมายอีหมาเดียนเก้าอีเข่าบ่มีขาอีจดหมายเป็นหมันกูสั่งว่ะ
ลูกลา
ครับพอ
เดี๋ยวนี้นะนี่คือแม่ไม่ก็บอกเจ้าเด้อลูกเด้อแม่พวง ลูก
ครับ
แม่นะเขาก็หักคือเก่านั่นล่ะลูกนะก็คือแม่ป้าเจ้าแม่ปวง
เสด็จป้า
พวง พวงนะหักลูกของพี่คือเก่าเด้อ
หักอยู่แล้วล่ะค่ะเสด็จพี่
พอครับจังสันมุกผมกสิเฮ็ดตามเสด็จพ่อบอกล่ะครับพอ
เออ บ่เป็นหยังดอกลูกไปพาคันเก่าไปพักผ่อนซะลูกเอ้ย
เป็นน้องลาปะเข้าไป
พวง
หลานหลานไม่น่าหยิกน่าหยอกเลยอ่ะ
เมื่อนี้นะ พวงเมื่อนี้นะพี่สิเข้าไปพักผ่อนเด้ เจ้าน่ะมีเรื่องหยังกับป้ากับพากันเบากันเด้อเดี๋ยวสิพาลูกไปพักผ่อนก่อน
เจ้าเป็นอย่างเหยียบฟาง
พวง
จ้า
เมื่อรุ่นหายใหญ่ใส่สุดนี่เด้อเด้อ
เป็นยังอ่ะ
ไม่ใส่สุดนี่ละตอแหลได้ใจอีหลีปะ
วิ มันเจ้าร่างให้เจ้าย่องคอยนี่ ฮะ
ยอง หลานหลานกับมิแต่เป็นตาหักแต่กูสงสัยบักย่างไปสุดท้ายมู่นั่นก้อนพระองค์นั่นน่ะ
เป็นเป็นอย่างไอ้
มันเป็นลูกเกินหรือเป็นจักลูกหลานเพิ่นหรือจังไหนฉันได้ใหญ่ว่า
ไอ้ปวง โอ้ เป็นผู้ใดก็ตามสร้างตัวเอื่อยตอนนี้น่ะพวกเขาสองคนน่ะได้เป็นไงเป็นเบิ่มอยู่ในพนาหานครนี่แล้ว
แม่นเร็วในที่สุดน้องพวกพยอมน่ะกำจัดมเหสีน่ะออกไปได้ต้องมีหนึ่งเดียว
แมน
ทำสองตัวอยู่เสียตัวเดียวบ่ได้
เสือสองตัวอยู่ทำเดียวกันบ่ได้โอ้ยอยากบอกก็บอกบ่ถึก
นั่นแหละเย่บ้านความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นโอ้ย
อ๋อโทษค่ะบปองปันใด
ไปเก็บพวงเฮามาไปฉลองกันสองคนฉลองกับความสำเร็จของเฮา
เดี๋ยวเราโทษไปแล้วเดี๋ยวจะผ้าน้ำเองเด้อ
<laughs> โอ้กินตั้งแต่เหล่าน้องเงือดไหล
เอาที่ที่บ่มีดอกสมัยนั้น
ไปเถอะเอพวงไปไป ล่ำสู่ฟังจะก่อนเนี่ย
ฮะ ไอ้เย้ยเนี่ย
แมนเอาได้ยินว่าเจ้าล่ำมวน
โอ้เย้ยนี่ตี
จ้า
โอเคเลยค่ะ <coughs> มาข้อได้นี่น้ำบทเขียนทรงสอนไม่อย่างพวง
เจ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เขาเก่าผู้ชายเดี๋ยวเล็กกระเทยนะนะ
เอาตีจักแล้วคอยหลงเสียง
ขันใส่จังที่แล้วนะขันเสียงไงเขาว่าผู้หญิงของไงน้ำบทเขียนทรงสอนแทรกตืมบ่มีถอยผู้สวมร้อยเงาสินยืนกินตะนานอมเที่ยวเราล้อมเก่าเกี้ยงปากกายแววคือแก้วแหวนให้ว้าววาบคือหัวแหวนเสนอแฟนเป็นสิ่งตอนสวายลุงปัดแห่งทองดำลงสินล้านพี่น้องขยันทองน้ำเสนอเพื่อบำเลือบำลุงใจภาพเหตุการณ์อยู่ในเรื่องทั้งดาวเสียงดาวยัวปรากฏตัวตามหน้าทีมภาพเหตุการณ์สถานที่บ่เสียสีพี่น้องจำลองเล่นให้มวลงานนี้นี่น้องวิ่งอ่อนซ้อนเสียงจากคอง
ล่ำมวนเถอะเนาะ
คิดฮอดถ้าสมัยเป็นพระเอก
เสียแรงที่น้องให้รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่ ไปซื้อที่นอนและพานมผ่อนหมอนครั้งวังเชย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบขะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำข้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราไปหักเอาข้างเดียว เลี้ยวบังหน้าของโตในแวน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ง คอยสอแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ที่ก่อ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเจียงลายต้มลวดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสีสมใจเจ้า ขันบ่เอาสร้างมักอ๋อมามันเสียแหงตั้งท่ามันอายดินและฟ้า ขอแล้วไม่เฉยผู้ถูกเยยมันน้อยเอาเหลือจังมันเสียแรงร้อง ได้สู้ขอ ก็ยัง
บุษบา ตัดสินใจเขียนจดหมายลาลูกออกหนีจากพายพระมหานครหวังไปตายเอาดาบนาหากินป่าวังใหม่ บุษบาตัดสินใจแล้วชีวิตนี้ว่ามีความหมายตัดสินใจ มุ่งหน้าเข้าป่าเพื่อที่จะปิดชีวิตตัวเองด้วยการแขวนคอ
พี่น้องเอ๋ยบุษบานั่งเดินดาว คนเดียวเอ๋ยบ่มีหมู่ บุษบาได้ภาคสู่ดอกนี้บ้านดอกห่างเมือง ลูกชายบ่หูเรื่องยังนอนอยู่หลับสนิท แม่สิปิดชีวา บ่ห่วงโลกา นี้ หากเคยมีกับอาย ย้อนเมียหักผัวหลาย บัดใจอายสั่งมาเปลี่ยน ลอยแพ้เป็นบทเรียนแต่ลอยใจ มันปวดลาว เขานี่สิห่างไกล ฉันนี่รับบ่ได้ ให้เมียใหญ่มาเป็นรองเขาหวังป้องทำลายบ่าวพี่ชายบ่หวน หู นำยังมาคู่ขา ส่วนพันยายบ่ห่วง เชือกสิผูกคอ ทวง เป็นผีหนาวเฝ้าห่มมือ ใหม่ สิแขนหอยอยู่งายัง กำเอ่ยเวนเวน เอ่ย เหลือใจ เด
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ในชีวิตนี้บุษบาบ่เหลืออย่างแล้ว คืนอยู่ต่อไปบุษบาคงบ่มีหน้าไปพ่อไป บุษบา สิขอเป็นพี่เนาเฝ้าป่านี้
พุทธบาตัดสินใจแล้ว
บุษบาหู
ที่จะพิชีพตัวเองโดยการแขวนคอ
ว่าสิ่งที่บุษบาสิทำลงไปมันเป็นความผิด
ย้อนเก่ามาถึง อาสมหลวงตาฤาษีเดินธุดงค์กลางป่าหาโปรดสัตว์กับเนนหน่อย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมารับอบุษบาด้วย
บัดนี้ก้าวถึงหลวงตาเฒ่าผู้จำศีลอยู่วัดป่าภาวนาอยู่สุมือสันเข่าอยู่สุวรรณ
บาปกรรมทั้งหมดบุษบา ขอรับเอาแค่คนเดียว
ตกกลางคืนว่านั่นบ่สันดอกแนวกินยามตะเว้นตกดินสินั่งกินแต่มามา
เอาหลวงตามามาบ่แม่นอาหารติ
บ่ น้อยเอาหน่อย
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งปุ่นตามยามตามยามปุ่นคือจังนางสนี่ขึ้นต้นไม้แท้ เอาเหลียวไปจังหนึ่งคือเป็นสีไล่สี
บ่อนแมนติหลวง
ในขณะหลวงตากับเนตรหน่อยเดินลงเขาป่าพี่น้องเอ้ย
เหล่สีขาว ไม่น้อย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  เบิ่งคักคักว่ามันคนตีน้อย
ไปพ่อพุทธบากำลังสิผูกข้อตายอยู่
คือจังคนผูกข้อตายน้อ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 ยไปซอยไม่น้อยเร็ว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 
บอกนี่หน่อยแลนบุรีกูจอรีบไปซอยชีวิตไว้ทันที
เร็วเร็ว ขึ้นน้อยเร็วเร็วมันจะตายก่อนโอ้ย
เว้ยแม่นอีต้นหลวงตา
น้อยเอาทำไมหยุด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 โอ้ย ว้าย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 หยุดก่อนสีกาหยุดก่อนหยุดก่อน แม่นเป็นจังไหนจังพอสิไปผูกข้อตายจังซานชีวิตของเจ้ามันเบิดอะไรตายอยากคักปานนันติ
หลวงตา หลวงตา ชีวิตนี้บุษบาบ่อาจจะอยู่อีกต่อไปได้
หัวหัว
หลวงตามาหาบุษบาเฮ็ดหยัง
เอาโยมเอ้ย ชีวิตของคนเฮาเกิดมาสสิเกิดได้ไงมานี่เลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงมาพาใหญ่มันยากลำบากแสนเข็ญแท้ๆดิเจ้าสิมาติดตัดสินใจด้วยการผูกข้อตายนี่เจ้าคิดดีแล้วติมันเป็นบาปเป็นกรรมเดโยมอาตมาขอบิณฑบาตชีวิตไว้ซา
หลวงตาคะ ชีวิตของบุษบา
เป็นอย่าง
มันจังแสนลันทดเหลือเกิน
แสนล้านทดมันเป็นแบบไหนชีวิตเจ้า
บุษบาบ่อาจที่จะอยู่สู่นาคนอีกต่อไป
เป็นอย่างชีวิตเจ้ามันเป็นอย่างโยม
เพราะว่าของผัวของบุษบา เพิ่นไปมีใหม่
ผัวไปมีไหมไปมีเมียน้อย
ในเมื่อเพิ่นมีใหม่แล้ว บุษบายอมทุกสิ่งทุกอย่างแต่สิ่งที่บุษบายอมบ่ได้
เป็นอย่างจังยอมบ่ได้
คือผัวของบุษบา เพิ่นใส่บุษบาลงไปเป็นน้อยเพิ่นเสียวเมียน้อยเพิ่นขึ้นมาเป็นใหญ่
โอ้เวรกรรม เขามีเมียน้อยแล้วว่าแล้ว
บุษบายอมบ่ได้
ยังสิมาขอเป็นเมียใหญ่อีก เป็นผู้ช่วยแล้วสิมาขอเป็นผู้ใหญ่บ้านโดยใช่เหตุมันบ่แม่นได เอาจังสี่สโยมเอ้ย ชีวิตของคนเฮามันหาทางออกได้อยู่บ่แม่นว่าเจ้าสิมาหาทางออกด้วยการฆ่าตัวตายเอาจังสี่ในเมื่อชีวิตของเจ้า
จังไดคะหลวงตา
อยู่ในฝ่ายโลกจิตใจของเจ้ามันวุ่นวีวุ่นวายอาตมาขอบิณฑบาตชีวิตเจ้าไว้หันเข้ามาเพิงฝ่ายธรรม มาอยู่ในวัดในว่าน้ำอาตมานี่ตัดสินใจบวชเป็นชีนี้เป็นพระ ใจของเจ้าสงบยิ่งกว่าเก่าเด้
หลวงตา
ว่าจังได
ในเมื่อหลวงตาเว้าแบบนี้ บุษบาก็บ่อาจที่สิผูกคอตายได้
เด้อดีแล้วดีแล้ว
ถ้าหากถ้าหากหลวงตาขอบิณฑบาต บุษบาสิขอบวชเป็นชี อยู่กับหลวงตาหลวงตาสิว่าจังใดค่ะหลวงตา
หลวงตาบ่ว่าหลวงตายินดีต้อนรับแห่งบ่มีคู่กวดเดินวัดเดินว่าต้มน้ำห่อนน้ำซ่าให้สันอยู่มีเน้นหน่อยตัวเดียวมันก็ใช่ยากตายแม่มันคือหยังนี่นั่งเฮ็ดตืดปืดอยู่หั่น
ข้านเนาะ
<laughs> น้อย
ขาหือหาวะครับ
โอ้ยหามึงเอ้ย เนี่ย โยมผู้นี้เราสิไปบวชเป็นชีน้ำเฮาได้บัดเนี่ยสิมีผู้ซอยเวียกซอยงานตัวละเด้บัดเนี่ย
ซอยแต่เวียกที่หลวงตา
ซอยสุแนวนั่นละกวดเดินวัดเดินว่าต้มน้ำห่อนน้ำซ่าให้สัน
แม่นคนใส่ผมหรือผมใส่เพิ่นบัดนี้
เอาแล้วแต่มึงสิเครียดเอาแล้วบัดนี้ อ่ะคัดสั่นผ้าแม่โยมแม่ออกผู้ยิ่งนี่กลับวัดกลับว่าไปโกนหัวบวชเป็นชีตัวเฮาโอ้เดินธุดงค์หาปวดสัตว์กับมาพ่อพ่อดีเกียบมันตาย ไปเฮาหน่อย มาโยมอาตมาสิพากลับวัดกลับว่า น้อย
ครับ
คอยไปคอยมาเด้อเป็นพระเป็นเจ้า
ไปแห้งบ่ได้บ่
ไปแห้งบ่ได้ ที่ฟ้อนก็ฟ้อนบ่ได้ดิ
ไปยังได้กัน หามฟ้อน
เออ
ย้อนได้บ่
ยับออกยับออกคุณเขามาแล้ว
โอ้ยคิงฮอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิงฮอน นอนค่อยนอนบ่หลับ มันเป็นกระสายกระสับ ค่อยนอนบ่หลับโอ้ยคิงมันฮอน ฮอนตามแขนฮอนฮอนฮอนตามขา มันฮอนมาเป็นบ่อนฮอนเทิงข้างในเนื้ออ่อนมาสร้างมาฮอนบ่เศร้า ยาใดที่ไหนว่าดีหากินทันทีก็ไม่บรรเทา กินเท่าไรว่าดีปวดใจ ปวดในใจสาวทิ้งหอนเมื่อตอนหน้าหนาวโอ้อกสาวจะทำชะไหน โอ้ยคิงฮอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิงฮอน นอนค่อยนอนบ่ได้ เด็กเด็กแห้งหอนเป็นไป บอกอย่างบ่อายหาให้ค่อยกิน แน่ โอ้ยคิงฮอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิงฮอน นอนค่อยนอนบ่หลับ มันเป็นกระสายกระสับ ค่อยนอนบ่หลับโอ้ยคิงมันฮอน ฮอนตามแขนฮอนฮอนฮอนตามขา มันฮอนมาเป็นบ่อน ฮอนเทิงข้างในเนื้ออ่อนมาสร้างบ่ฮอนบ่เศร้า ยาใดที่ไหนว่าดีหากินทันทีก็ไม่บรรเทา กินเท่าไรว่าดีด้วยเหตุชะนี้ปวดในใจสาวทิ้งหอนเมื่อตอนหน้าหนาวโอ้อกสาวจะทำชะไหน โอ้ยคิงฮอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิงฮอน นอนค่อยนอนบ่ได้ เด็กเด็กแห้งหอนเป็นไป บอกอย่างบ่อายหาให้ค่อยกินแน่เอายาหากไม่มาให้ค่อยกิ แน่
ท่านผู้ฟังให้ค่อยจองคอยด้วยหัวที นักกวีแต่งแต่มเขียนไว้ใส่กระดาน ฟังนิทานให้ถึงแจ้งให้เห็นบ้านตอนจอ ไผผู้เป็นคนอดสัวดีเสียนหู ไผผู้ไรลืมสัว คอยฟังดูอย่าเปล่าโก ขอโทษมวลพี่น้อง ขันมันต้องทานผู้ฟัง พวกลูกหลานไม่ได้ตั้งใจว่าไอ้เครื่องกา เป็นเรื่องราวสมมติเรื่องจริงบ่หันเบา เพียงแต่เอามาเล่นเป็นคติสอนใจให้ฟังไว้อย่าฝ่าเบื่อ พี่น้องเอ้ยขอขมาอีกเทื่องผู้เขียนก่อนบ่เก่งกาปัญญาหน่อยให้ก้อยเติม บทนิทานกำลังเริ่ม เสริมนิทานกันไปต่อ คอยฟังเอาเด้อพี่น้อง คนสิได้ แสงผู้ใด นี่น้อง เอปวง
แม่นหยางมาเอิ้นแห้ง
เอา เอิ้นแห้งเราเป็นหยัง เบาหวานสิขึ้นตี
จะเอิ้นแห้งไหนมันตกใจง่าย
จักสิบ่ตกใจหยัง หรือเบิ่งผู้ทอสร้างนี่ลุกขึ้นมานี่ด้วย ให้ปรึกษาเนี่ย
สิเว้าเฮียเว้าแห้งหยังจากของเป็นลากที่นี่เป็นมาเหสิแล้วไปค่อยๆมาค่อยๆเว้าค่อยๆไม่มอย
ก็บอกคอยบ่เป็นเนาะ
มึงกับบักไดบักนั่นเนาะ
อีปวง
ไม่หยัง
เจ้าอย่ามาเบานี่ ตอนนี้น่ะ พวงพยอมกำจัดอิบุษบาออกไปได้แล้ว แต่มันก็ยังมีเสียนน้ำในหัวใจอีกอยู่นะ
มองได้เบิ้งใหญ่บอกใหญ่ยายเจ้ามีดมาถากออกไข่เสียนมองได้เวทีกูก็เป็นก้อนเหตุมันไม่เสียนยุติ
มันบ่แม่นเสียนแนวนั้น
เสียนหยังสัน
คำว่าเสียนน้ำน่ะหมายถึงว่า คนที่มันเป็นอุปสรรค เจ้าเข้าใจป่ะเจ้าเข้าใจความคิดของพวงพยอมมาในตอนนี้
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเบ้าอยู่นี่หมายถึงพ่อพยามมากำจัดแม่แล้วยั่งลูก
แมน
เป็นอย่างเยกสิบ่ฮู
ฉลาดอยู่นี่
เธอน่ะอ้าปากเยกก็เห็นลิ้นใกล้แล้ว
เอปวง
อืม
เฮาสิหาวิธีใด กำจัดลูกของอีบุษบาให้มันออกจากบ้านจากเมืองของเฮาไปนั่นน่ะ
ง่ายเหมือนปอกกล้วย
เฮ็ดจังไดเอ้ย
สามโตนั่นโอ้ สาพระองค์นั่นเปรียบเสมือนลูกไก่ในกำมือของพวงพยอมพวงพยอมที่บีบกระตายพวงพยอมที่ค่ายกระรอดแต่ว่าใหญ่ว่าพวงพยอมบ่บีบ ล่องบีบบึก
เป็นหยัง
ไว้ก็ล่องบีบบึกเถอะแล้วเนาะมันก็ขี่แตกใช้มือเถอะแล้ว มิฉะนั้นแล้วใหญ่ว่า พวงพยอมน่ะสั่งอย่างมันก็ได้ตั้งสั้นเด็กน้อยทุกคนนี่ใส่มันนวดมันอย่างไปที่ขันจากกันจับมันอย่างนี้แล้วก็หาเรื่องใส่ไล่ป้ายสีมันทันตัวนอ
ฮะ หาเรื่องใส่ไล่
เอิง
ใส่ไล่ว่าจังไหนเอ้ย
มันปึกก็กูมันฉลาดก็กูนอ
เอากระบอกมาให้มันแจ้งแจ้งขาวๆนี่เป็นหยัง
ใส่เขาเด็กน้อยทั้งสามน่ะนวดให้ปวดแข้งกระบอกมันแบบบีบแข้งปวดขากระบอกให้มันบีบขาแล้วแล้วก็ห้องคืนว่าลูกจิตความคืนเมปะตัวนอ
เอาจังสันเลยติเยปวง
เท่านั้นแหละเว้ย
มันแมนบ่ล่ะ
เสียมันสมองกระเทยโลด
โอ้ย โอ้ยกระเทยนี่แสนรู้เนาะ
บ่แม่นหมาเด้ เอาคือใหญ่ว่านี่ละ
เยปวง เจ้าเอิญพวกมันออกมาให้ข่อยดู แล้วเจ้าก็เป้าไปเด้อ
เออเออเออ
ทำท้าไปรีเพราะต้องไปอยู่ไกลหรอกอยู่ข้างนอกน่ะ
จ้าจ้า จ้ามึงวางแผนกูวางแผนเนาะ พระองค์กุหลาบแดง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่